ท้องฟ้าวันนี้มันสวยเหลือเกิน
ตัวต้องพูดไหม
อยากให้เธอได้มาดู มาเห็นเหมือนฉัน
พี่เสือ เอ๊ะพี่เสือทำไม เอ๊ะพี่เสือบินแล้ว
ใช่แล้วพี่เสือมันบินไป พี่เสือตัวใหญ่ๆบินไปบนท้องฟ้าไง อยากให้เธอได้มาเจอได้มาเห็นเหมือนฉันจังเลย เธอจะได้รู้ว่ามันสวยงามสักเพียงใด ฉันมองดูท้องฟ้าที่แสนสดใส มองขึ้นไปเห็นเมฆสีขาว ท้องฟ้ามันสวยและสดใส นั่งมองไกลๆสดใสเหลือเกิน ท้องฟ้าวันนี้อยากให้คนดี ได้มาเห็นเหมือนฉันจังเล
พี่เสือ
ย
พี่เสือมาแล้ว
อันนั้น